สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพอจะมาแนะนำนะคะฟังก์ชันใหม่นะคะสำหรับคนที่ใช้ตัวเวอร์ชัน Pro ในระบบ Jitlinks นะคะนั่นก็คือตัวฟังก์ชันของแบบฟอร์มนั่นเองนะคะแบบฟอร์มในการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวแบบฟอร์มเนี่ยนะคะคุณสามารถสร้างได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะอาจจะใช้กับหน้าตัว Jitlinks ที่คุณสร้างขึ้นก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบฟอร์มลิงก์แบบฟอร์มแยกเพื่อให้คนกรอกข้อมูลสั่งซื้อก็ได้นะเดี๋ยวไปแนะนำวิธีการใช้งานกันเลยค่ะว่าใช้ยังไง คลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้หนึ่งครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีนะคะเมนูขึ้นมาเลยนะคะที่ชื่อว่า form นะคะให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นตรงนี้นะคะก็จะมี 3 ปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ มี add form form แล้วก็ sale history นะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มแบบฟอร์มกันก่อนนะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถกรอกเข้ามาได้เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยคุณสามารถสร้างได้ไม่จำกัดแบบฟอร์มเลยนะจะสร้างกี่แบบฟอร์มก็ได้นะคะ ไปกดตรงนี้ค่ะ add form ค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้นะคะใส่ชื่อสินค้าค่ะไม่ว่าคุณจะขายเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าขายสินค้าหรือขายอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณสามารถใส่ชื่อสินค้าหรือว่าชื่อแคมเปญในการลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราจะขายสมมุติว่าขายอะไรดีรองเท้าแตะละกันญี่ปุ่นสมมติ รองเท้าแตะญี่ปุ่นนะตรงนี้เราก็เลือกรูปสินค้าค่ะ เลือกรูปสินค้าของเราเนาะโอเค อันนี้เพอจะเลือกยกตัวอย่างเป็นรูปนี้ละกันใช้รูปนี้นะคะ ตรงรูปตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงอยู่ตรงข้างบนตัวแบบฟอร์มนะ เดี๋ยวเพอจะทำให้ดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวเปิดแบบฟอร์มให้ดูนะคะ ว่ามันจะไปขึ้นอะไรจะไปขึ้นตรงไหนบ้างเนาะพอเราเลือกรูปปุ๊บตรงนี้เราก็ใส่ราคาสินค้าของเราลงไปค่ะรองเท้าแตะที่เราขายนะราคาเท่าไหร่ สมมติว่าเราขายอยู่ที่100บาท เราก็ใส่ราคาเข้าไปที่100ค่ะ ค่าขนส่งแบบเหมาเราจะขนส่งก็คือส่งสินค้าชิ้นนี้เท่าไหร่เมื่อเขาจะสั่ง1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นเนี่ยนะก็คือส่งแบบจ่ายค่าส่งแบบเหมาเลย คิดเท่าไหร่นะสมมุติว่าอ่ะรวมค่าส่งเนี่ยเหมาเนี่ย100บาทหรือ50บาทก็คือกรอกลงไป แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งฟรีเนี่ยก็คือใส่ศูนย์ลงไปค่ะนี่คือการส่งฟรีเนาะ ชื่อที่อยู่ผู้ส่ง ชื่อที่อยู่ผู้ส่ง ชื่อที่อยู่ของเราอะค่ะ ชื่อที่อยู่ของเราในการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะแล้วก็กรอกลงไปเลยส่งจากบริษัทอะไรอ่ะก็ใส่เลยค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็กรอกลงไปทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะชื่อที่อยู่ผู้ส่งเนาะตรงนี้เราก็พอใส่ชื่อบริษัทใส่เบอร์โทรของเราลงไปด้วยก็ได้นะคะ เบอร์โทรอะไรนะใส่เบอร์โทรลงไปนะคะ ตรงนี้เนาะเป็นชื่อที่อยู่ผู้ส่งของเรานะคะ ใส่ชื่อของเราในการจัดส่ง ใส่เบอร์โทรของเราในการจัดส่ง แล้วก็ใส่ที่อยู่ของเราในการจัดส่งนะคะ ตรงนี้บัญชีที่ธนาคารที่รับชำระเงินใส่ลงไปให้ครบนะคะ ธนาคารอะไร ธนาคารสมมติว่ากสิกรไทย รับเงินธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีอะไรนะคะ ก็คือกรอกเลขลงไปเลย เลขอะไรก็คือกรอกลงไปนะเลขที่บัญชีของเรากรอกลงไปให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บนะคะ ก็คือชื่อบัญชีธนาคารนะของอันนี้เนี่ยคือชื่ออะไร สมมุติว่าชื่อบริษัท จุดจุดจุดXXX ละกัน โอเคแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ คำถามคือโอเค อันนี้เนี่ยแสดงผลไหมหมายความว่าคุณจะให้แบบฟอร์มนี้เนี่ยมีการแสดงผลเปิดแบบฟอร์มไหมนะถ้าเกิดเปิดก็คือเลือกเป็น yes นะถ้าเกิดว่าเราจะปิดแบบฟอร์มนี้ไว้ก่อนก็คือเลือกเป็น no โอเคไหมคะ ฟังก์ชันนี้เนี่ยสำหรับทำอะไรสำหรับเวลาที่สมมติเราเปิดแบบฟอร์มไปใช่ไหมคะแล้วเรามีระยะเวลาจำกัดในการลงทะเบียน หรือระยะเวลาจำกัดในการสั่งซื้อ เช่น คุณอาจจะบอกว่าเออจะปิดแคมเปญนี้ตอนเที่ยงคืนนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ พอถึงเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามาปิดไม่ให้คนสั่งซื้อได้แล้วเนี่ย คุณก็แค่ไปเข้าไปในแก้ไขแบบฟอร์มนั้นนะคะ แล้วก็เข้ามากดตรงแสดงผลตรงนี้ให้เป็น no นะคะ แบบฟอร์มนั้นเนี่ยก็จะปิดใช้งานนั่นเอง ก็จะไม่มีใครสามารถเวลาที่คนเขาคลิกลิงก์เข้าไปที่คุณส่งลิงก์ให้เขาเนี่ยเขาคลิกลิงก์เข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเข้าถึงหน้าแบบฟอร์มนี้ได้แล้วนะคะ ก็คือมันจะไม่ขึ้นแบบฟอร์มแล้ว เพราะว่าคุณปิด การแสดงผลของแบบฟอร์มนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแคมเปญที่มีการกำหนดระยะเวลาหรือว่า ตั้งปิดเอาไว้แบบนี้เป็นต้น นะส่วน countdown display หมายความว่า countdown display หมายความว่ามันจะมีตัว countdown นับถอยหลังนะนับถอยหลังในตัวแบบฟอร์มเนี่ยจะใช้ไหมนะคะ ก็คือหมายความว่าโอเคแคมเปญนี้เนี่ยลดราคาอันนี้เนี่ยใช้มีเวลาจำกัดเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น 3 ชั่วโมงเท่านั้น หรือว่า 12 ชั่วโมงเท่านั้น หรือว่า 3 วันเท่านั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับนับถอยหลังให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าอู้ฉันเห็นแคมเปญนี้เนี่ยแล้วฉันต้องโอ้โหต้องรีบสั่งซื้อนะไม่งั้นเดี๋ยวหมดเวลาแบบนี้เป็นต้น ถ้าคุณจะใช้คุณก็เปิด yes เอาไว้นะคะ แล้วมันก็จะมีกำหนดให้อยู่นะคะว่าโอเคจะวันที่เริ่มต้นที่จะเขาดาวเนี่ยเริ่มต้นวันที่เท่าไหร่นะเวลาอะไรนะแล้วก็วันสิ้นสุดเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ก็คือคุณสามารถกำหนดได้แต่อันนี้เราจะปิดอ่ะเปิดให้ดูแล้วกันอ่ะเปิดเขาดาวไว้ นะคะโอเคอ่ะ สมมติเริ่มตอนบ่ายโมง วันที่สิ้นสุดสิ้นสุดวันที่9สมมุตินะ วันที่9ตอน4 โมงเย็นโอเคแบบนี้เป็นต้นค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ Line Notify เนี่ยคืออะไร Line Notify คือการแจ้งเตือนทาง Line นั่นเองนะแจ้งเตือนทาง Line นะสำหรับใครก็ตามแต่เนี่ยที่เวลาที่สมมติว่าคุณเปิดแบบฟอร์มเอาไว้เนี่ยแล้วคุณต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเวลาเขากรอกข้อมูลเข้ามาในแบบฟอร์มของคุณเนี่ยแล้วมันมีการแจ้งเตือนไปที่ LINE ด้วยว่ามีคนกรอกข้อมูลเข้ามานะหรือว่ามีการส่งข้อมูลไปนะว่ามีใครกรอกข้อมูลเข้ามาสั่งซื้อบ้างนะคะให้มีการแจ้งเตือนไปทาง LINE เนี่ยคุณก็เอา LINE Token นะเอา LINE Token นะคะมากรอกลงไปในช่องนี้นะคะเพื่อให้มีการแจ้งเตือนเวลามีใครที่ กดสั่งซื้อหรือว่ามีใครกรอกแบบฟอร์มนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะลูกค้าคนไหนกรอกแบบฟอร์มนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนไปทาง LINE นะเพื่อที่คุณเนี่ยจะต้องไม่ต้องเข้าระบบตลอดเวลาเนาะคุณก็สามารถที่จะเปิด LINE ปุ๊บแล้วก็รู้ได้เลยว่าอ๋อมีลูกค้าสั่งซื้อของของฉันอ๋อมีลูกค้ากรอกแบบฟอร์มของฉันนะคุณก็สามารถที่จะใส่ LINE Token ลงไปตรง LINE Notify ตรงนี้ได้นะคะวิธีการไปเอา LINE Token ทำยังไงเดี๋ยวเพอจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นวิธีการเอา LINE Token โดยเฉพาะนะคะจะทิ้งเอาไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้นะคะคุณก็สามารถที่จะทำตามคลิปที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพอได้ LINE Token ปุ๊บก็เอา LINE Token อันนั้นเนี่ยที่คุณได้มาเนี่ยก๊อปโค้ดมาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็กดตกลงให้เรียบร้อยโอเคไหมคะง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้ก็คือเป็นการสร้างแบบฟอร์มได้สมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากนั้นกดตกลงค่ะ คุณก็ได้ทำการสร้างแบบฟอร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอสร้างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีลิงก์โปรโมทแบบฟอร์มให้คุณในทันทีตรงนี้นะคุณก็ทำการ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยค่ะ เพื่อนำไปใช้งานนำไปส่งให้ลูกค้านำไปส่งให้กับ ผู้มุ่งหวังของคุณได้เลยนะ ที่คุณต้องการจะขายสินค้าตัวนั้นนะ เดี๋ยวเพอจะเปิดให้ดูก่อนนะว่าหน้าตาหลังจากสร้างแบบฟอร์มออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน อ๋อเดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้เพอปิดไว้อยู่แน่เลย นี่นะคะ แสดงผลนะคะ ให้เลือกเป็น yes นะคะ แล้วก็เขาดาวเมื่อกี้เราเปิดไว้อยู่เนาะเลือกเป็น yes โอเค กด ตกลงค่ะ โอเค พอเราเปิดเรียบร้อยปุ๊บ เปิดเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ก็ไปนี่ค่ะ copy link หยิบลิงก์ไปโปรโมทได้เลย นี่ค่ะ เป็นที่เรียบร้อย เห็นไหม ก็จะมีโอเค แบบฟอร์มสั่งซื้อรองเท้าแตะญี่ปุ่นนะคะ ก็คือตั้งชื่อตามหัวข้อของเรานั่นเองนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นรูปนะคะ รูปในแคมเปญที่เราใช้สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาดาวเราทำการเปิดเอาไว้นะ เห็นไหมจะมีโอ้โหนับถอยหลังนะว่าตัวแคมเปญตัวนี้เนี่ยเปิดเพียงแค่ 2 วัน 20 ชั่วโมง 32 นาที 38 วินาทีเท่านั้น ตอนนี้นับถอยหลังลงแล้วนะคะ ลูกค้าก็ต้องรีบกดสั่งซื้อนะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่ชื่อจริง นามสกุล เบอร์โทรนะ แล้วก็ข้อมูลในการสั่งซื้อต่างๆได้ เดี๋ยวนี้เพื่อจะกรอก test ให้ดูเลยละกันนะคะ ยกตัวอย่างให้คุณดูเลยว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามาสั่งซื้อเนี่ยนะคะ มันจะไปขึ้นตรงไหนยังไง โอเค เห็นไหมคะ พอเรากรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย พอจะมาสั่งซื้อแล้วเนี่ย โอเค รองเท้าแตะอ่ะราคาสินค้า 100 บาทนะ ค่าจะส่งฟรีเนาะ อันนี้เนี่ยจะสั่งซื้อกี่ชิ้นกี่คู่นะคะ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าจะสั่งซื้อทั้งหมด 3 ชิ้น ระบบก็จะมีการรวมราคาเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าโอเคถ้าเกิดสั่งซื้อ 3 ก็คือเอารวมราคาที่ต้องชำระคือ 300 บาทนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ธนาคารที่โอนก็คืออันนี้ก็คือจะมีเหมือนกับที่เราใส่ข้อมูลเอาไว้เมื่อกี้นะคะธนาคารกสิกรไทย อันนี้บริษัทนี้ตึ๊ดๆนะคะ ก็คือลูกค้าก็สามารถโอนเงินตามนี้ได้ วันเวลาในการโอนนี้คือลูกค้าแนบสลิปเลยนะคะ สมมติว่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับอ่ะเก็บรายละเอียดการชำระเงินละว่าลูกค้าชำระเงินเข้ามา ตอนไหนยอดเท่าไหร่ สมมติว่าชำระยอดเข้ามา 300 บาท อือฮึแล้วก็หลักฐานการโอนเงิน ลูกค้าก็แนบสลิปนะคะ พอแนบสลิปปุ๊บ โอเค อันนี้กันสแปมนะ8บวก5มีค่าเท่าไหร่8บวก5มีค่าเท่าไหร่ 13 คำตอบคือ 13 โอเค เสร็จปุ๊บลูกค้าก็ทำการกดสั่งซื้อสินค้าค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เนี่ยพอลูกค้าทำการกรอกแบบฟอร์มของเราเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคำถามคือรายชื่อมันจะไปขึ้นตรงไหนนะคะ รายชื่อจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะมีแบบฟอร์มของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ เห็นไหม เราจะมีตัวแคมเปญที่เป็นรองเท้าแตะญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ค่ะรายชื่อเวลารายชื่อเข้านะจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ Sale History ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไป นี่ค่ะ มันจะมีเห็นไหมมันจะมีตัวของ สั่งเข้ามาเราสั่งรองเท้าแตะญี่ปุ่นเข้ามานะราคา100 บาทจำนวนสินค้า3ชิ้น ค่าดำเนินการจัดส่งไม่มีค่าดำเนินการโอเคอันนี้พอดีโปรแกรมมันจะใส่ผิดอันนี้จะต้องเป็นราคาสินค้าราคารวมสินค้าเนาะ สถานะก็คือรอการตรวจสอบยอดเงินนะคะวิธีการจัดการของคุณก็คือเข้าไปตรงนี้ค่ะแก้ไข โอเคเสร็จปุ๊บคุณก็มาดูรายละเอียดของตัวของลูกค้าทั้งหมดตรงนี้ได้นะคะนี่คือข้อมูลของลูกค้าเนาะทีนี้ตรงนี้นะคะคุณก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้ค่ะสถานะการชำระเงินรอการตรวจสอบยอดเงินนะคะคุณก็มาเปลี่ยนสถานะได้สมมติว่าคุณเช็คยอดเงินเรียบร้อยแล้วว่าโอเครายการนี้ผ่านนะคุณก็ติ๊กตรงนี้ค่ะได้รับการชำระเงินหรือถ้าเกิดว่ารายการนี้เนี่ยตรวจสอบแล้วแบบไม่มีสลิปเกิดขึ้นจริงๆนะคุณก็ทำการยกเลิกตรงนี้ค่ะก็มันจะเป็นการเปลี่ยนสถานะให้แล้วก็กดตกลงนั่นเองนะคะตรงนี้นะมันก็จะง่ายขึ้นตรงที่ว่าเวลาคุณรับออเดอร์ปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมา copy นะคะชื่อที่อยู่ผู้ส่งตรงนี้นะคะแล้วก็ copy ที่อยู่ในการจัดส่งส่งไปหาลูกค้าตรงนี้นะคะแล้วก็เอาไปแปะที่หน้ากล่องในการจัดส่งของคุณได้เลยเพื่อความง่ายดายเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะพอเรากดเข้ามาดูที่ Sale History อีกครั้งนึงเนี่ยก็จะเห็นว่ารายการนี้เนี่ยขึ้นว่าเป็นรายการที่ได้รับการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำแบบฟอร์มนะคะไปใช้กับหน้า Jitlinks กันนะคะว่าใช้แบบไหนได้บ้างนะคะวิธีการแรกก่อนเลยนะคะก็คือใช้แบบทำเป็นปุ่มสั่งซื้อแล้วก็ทำลิงก์ไปยังแบบฟอร์มนะกับอีกแบบนึงก็คือใส่ iframe หรือว่าใส่แบบฟอร์มเนี่ยลงในหน้า Jitlinks ของเราเลยนะเดี๋ยวแนะนำสองวิธีนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะ step แรกก่อนเลยค่ะก็คือโอเคแน่นอนค่ะเราต้องไปเอาลิงก์ของเราก่อนเนาะก็คือไปที่แบบฟอร์มเนาะต้องการจะใช้ลิงก์ของตัวไหนนะคะก็คือเข้าไปกดที่แก้ไขปุ๊บสมมติจะใช้แบบฟอร์มนี้ก็คือทำการ copy ลิงก์ออกมาให้เรียบร้อยก่อน เสร็จปุ๊บนะคะเสร็จปุ๊บนะเช็คให้เรียบร้อยนะคะว่าแบบฟอร์มมีการเปิดการแสดงผลเป็นที่เรียบร้อยเนาะเสร็จปุ๊บค่ะไปที่หน้าตัว Jitlinks ของเรานะคะสมมุติเพอใช้เป็นตัวหน้านี้นะ My Portfolio เป็นหน้ายกตัวอย่างนะเราก็ไปที่หน้า Jitlinks ของเราตัวนั้นนะคะไปคลิกที่ปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะคะแล้วก็ไปที่ Edit ค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ค่ะเอาวิธีการแรกกันนะวิธีการแรกคือเราจะเชื่อมปุ่มใช่ไหมคะสมมุติว่าเราทำเป็นหน้าตาแบบนี้ออกมาสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าขายสินค้าของคุณนะแล้วคุณก็ทำการใส่ข้อมูลใส่เท็กซ์อะไรต่างๆเนี่ยใส่คลิปวิดีโอใส่รูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคุณจะทำปุ่มตรงนี้ สมมุติคุณจะทำปุ่มตรงนี้นะปุ่ม Line OA ตรงนี้เนี่ยเป็นสั่งซื้อเลยนะเป็นปุ่มสั่งซื้อเลยสมมติว่าเดี๋ยวเพอจะเปลี่ยนอ่ะปุ่มสมมุติว่าทำปุ่มนี้ สมมุติทำปุ่มนี้เป็นปุ่ม สั่งซื้อนะคะทำเป็นปุ่มสั่งซื้อเลยจะใส่สั่งซื้อ buy now อะไรของคุณก็แล้วแต่ นะคะสั่งซื้อคลิกโอเค อ่ะ ปุ่มเป็นสีส้มแล้วกันเนาะ โอเคเรียบร้อยค่ะเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะเราก็แค่ใส่ลิงก์เองค่ะใส่ลิงก์ตัวแบบฟอร์มโอเคไหมทุกคนเสร็จปุ๊บกดอัปเดตค่ะ แค่นี้เอง แค่นี้เลย นี่คือการเชื่อมลิงก์หน้าปุ่มสั่งซื้อนะ ก็คือสมมติว่าคุณทำหน้า Jitlinks ของคุณเนี่ยเป็นหน้า sale page ปุ๊บใช่ไหมคะทำการขายอะไรก็ตามแต่หรือให้ข้อมูลสินค้าอะไรก็ตามแต่ปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าโอเค ลูกค้าอยากจะสั่งซื้อละ อยากจะสั่งซื้อตัวสินค้าเป็นที่เรียบร้อยละนะคะ ลูกค้าก็สามารถไปที่ปุ่มสั่งซื้อได้เลย สมมติว่าอันนี้เป็นหน้านะอ่ะก็ไปคลิกที่สั่งซื้อคลิก พอคลิกบุ้มปุ๊บเนี่ยเข้ามาในหน้าแบบฟอร์มเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะเพื่อทำการสั่งซื้อเข้าคอร์สหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะตามที่เธอกรอกให้ดูเมื่อกี้เนาะหรืออีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งคือโอเคเราจะไม่เอานะไม่ทำเป็นปุ่มเชื่อมไปยังปุ่มสั่งซื้อนะ แต่ว่าจะทำแบบฟอร์มเนี่ยแปะลงไปในหน้านี้เลยนะแปะลงไปในหน้า Jitlinks ของคุณเลยทำยังไงนะก็คือไปที่นี่ค่ะ ไปที่นี่นะก็คือไปที่ลิงก์ Jitlinks ตามปกติของคุณเนี่ยแหละ แล้วก็ไปที่ตรง setting นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา จะมีนะคะ จะมีนะตรงเมนูตรงนี้ที่ชื่อว่า iframe URL นะคะ iframe URL ตรงนี้นะคะ ให้เราทำการวางลิงก์ของเรานะคะ วางลิงก์ตัวของแบบฟอร์มของเรานะคะ ลงไปตรงช่องนี้นะคะ วางลงไปตรงช่องนี้นะ หน้า sale page สมมุติว่าทั้งหน้า sale page ทั้งหน้านี้คือหน้าให้ข้อมูลของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คุณจะเอาแบบฟอร์มเนี่ยเอาไว้ที่ล่างสุดนะ ล่างสุดของหน้า sale page หน้านี้หรือล่างสุดของหน้าให้ข้อมูลหน้านี้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลสั่งซื้อ หรือกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนได้นะคะ ก็ใส่ปุ๊บกดอัปเดตให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พอเราใช้ฟังก์ชันตัว iframe แล้วเนี่ย มันจะไปขึ้นแบบฟอร์มจะไปขึ้นในหน้า Jitlinks นะคะตรงด้านล่างสุดของหน้า Jitlinks ของคุณนะคะ ตรงไหนเดี๋ยวไปดูของจริงกันค่ะ โอเค อันนี้คือหน้า Jitlinks ของเรานะคะ เราใส่ตัวฟอร์มของเราลงไปแล้วนะคะ อันนี้คือเห็นไหมเราก็สามารถใส่ข้อมูลต่างๆ ในหน้าของเราลงไปได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ ที่เราทำการใส่ตรงช่อง iframe เมื่อกี้ลงไปนั่นเองนะคะ ก็จะมาขึ้นอยู่ช่วงนี้นั่นเองนะคะ ลูกค้าก็สามารถดูข้อมูลด้านบนปุ๊บนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมากรอกแบบฟอร์มตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ขึ้นล่างสุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เปิดฟังก์ชันตัวของ Run Ad อัตโนมัติ Ad กลางอัตโนมัติเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับสร้างรายได้จากระบบนะคะ ก็จะมี ad นะคะ ขึ้นอยู่ข้างใต้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวนี่เป็นตัวลิงก์ของ Jitlinks นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่แนะนำการใช้งานตัวของแบบฟอร์มนะคะ ฟังก์ชันใหม่ที่เราเพิ่มขึ้นมาให้ทุกคนได้ใช้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ